สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีกุมในช่วงครึ่งแรกเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวกุมส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีไหวพริบดี เป็นคนละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระ ไพ่ชุดแรก เก้าเหรียญ Ace of Cup และไพ่สิบดาบ ชาวราศีกุมในช่วงครึ่งแรกเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังนับว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับตัวคุณที่คุณจะมีเงินทองหมุนเวียนเข้ามาค่อนข้างมาก มีเงินจับจ่ายใช้สอยอย่างสบาย แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ นอกจากนี้ในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรือว่ามีการได้เปลี่ยนแปลงเรียนรู้รูปแบบใหม่ๆในการใช้ชีวิตให้มีความสุข ให้มีความเจริญมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในครอบครัวของคุณเอาไว้บ้าง เพราะว่าคุณได้ไพ่สิบดาบในตำแหน่งที่สามก็เป็นตำแหน่งของ ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีอุปการะคุณกับคุณ แต่ในอีกทางหนึ่งมันก็อาจจะหมายถึงสุขภาพของคุณเองด้วย ที่ว่าคุณอาจจะทำงานมากหักโหมงานหนัก แล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอก็อาจจะนำพาซึ่งการเจ็บป่วยเข้ามาสู่ตัวคุณเอง ชุดที่สอง Knight of Swords สองดาบ และไพ่ King of Cup ชุดนี้ก็บ่งบอกว่าคุณก็มี ชีวิตที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ แล้วก็ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ซึ่งเป้าหมายของคุณก็เหมือนกับว่าจะนำพาความสุข ความมีกินมีใช้เข้ามาสู่ครอบครัวของคุณ และในระยะนี้ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวสารจากแดนไกล ซึ่งก็อาจจะเป็นการติดต่อจากคนที่ไม่เคยติดต่อกันมานาน หรือว่าขาดการติดต่อไปก็จะมีการติดต่อเข้ามา แต่ก็เป็นข่าวที่อาจจะไม่ จะดีเท่าไหร่ ก็คือสร้างความไม่ค่อยสบายใจให้กับตัวคุณเอง และช่วงนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการขัดแย้งกับคนรอบข้างเอาไว้บ้าง แต่อย่างไรก็ตามชีวิตของคุณช่วงนี้ ก็นับว่ามีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ มีความสุขสบายทั้งในการใช้ชีวิตและก็การจับจ่ายใช้สอย เพราะว่าคุณได้ไพ่ King of Cup มาในตำแหน่งที่หก มันก็เหมือนกับบ่งบอกว่าชีวิตของคุณในช่วงนี้มันอุดมสมบูรณ์ดีอยู่ ชุดที่สาม ห้าไม้เท้า หกดาบ และ Judgment การได้ไพ่ห้าไม้เท้ามาในตำแหน่งที่เจ็ดมันก็เหมือนกับจะเตือนเตือนว่าการทำงานกิจการของคุณในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นงานประจำก็ดีหรือว่างานที่ค้าขายส่วนตัวทำธุรกิจส่วนตัวคุณจะต้องเผชิญกับปัญหาหนักอกหนักใจพอสมควรเพราะว่าในภาพห้าไม้เท้าก็เหมือนกับคนที่ถือไม้เท้ามาลุมมาตุ้มแข่งแย่งแข่งขันกันค่อนข้างมาก แต่อย่างไรก็ดีคุณก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้ด้วยดีคุณได้ไพ่หกดาบมาในตำแหน่งที่แปดมันก็เหมือนกับบ่งชี้ว่า ปัญหามันจะลอยไปกับกระแสน้ำซึ่งในภาพมันก็จะเป็นดาบที่ปักไว้บนเรือแล้วก็มีคนค้ำถ่อออกไป ซึ่งบางครั้งมันอาจจะเกี่ยวพันกับปัญหาคนรอบข้างหรือว่าคนที่ใกล้ตัวคุณที่อาจจะสร้างปัญหาขึ้นมามันก็จะคลี่คลายแล้วก็ยุติปัญหาไปได้และสิ่งที่พอจะทำให้คุณรู้สึกใจฟูขึ้นมาก็คงจะเป็นในเรื่องของการที่ได้ไพ่ Judgment มาในตำแหน่งที่เก้า Judgment เป็นสัญลักษณ์แทนเทวดาที่มาโปรดมนุษย์บนโลก ในภาพก็จะเป็นรูปเทวดาเป่าแตรแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นรูปมนุษย์ที่ขึ้นมาจากหลุมหรือว่าพื้นดิน มันก็เป็นการที่ว่าได้รับการโปรดโดยเทพเทวดาดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ดวงชะตาคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ตำแหน่งที่สิบ Queen of Wands คุณนับว่าได้ไพ่งานที่ดีมากใบหนึ่งขึ้นมา คุณจะประสบความสำเร็จในกิจการงานที่คุณทำอยู่เป็นอย่างดีไม่ว่าคุณจะมุ่งมั่นหรือว่าคาดหวังในผลสำเร็จใดๆคุณก็มีโอกาสที่จะทำมันได้นอกจากนี้ในอีกทางหนึ่งคุณก็จะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากเจ้านายที่ เขาให้การหนุนหลังคุณอยู่ สรุปภาพรวมคนกุมภ์ในช่วงครึ่งแรกพฤษภาคมปีหกแปด คุณก็ยังนับว่าอยู่ในช่วงชีวิตที่ดีมีกินมีใช้แล้วก็มีโอกาสที่จะมีเงินทองไหลเวียนเข้ามาสู่ตัวคุณเองค่อนข้างมาก แต่ในอีกทิศทางหนึ่งชีวิตของคุณก็อยู่ในช่วงที่แบบยังต้องดิ้นรนฟันฝ่าต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการงานคุณต้อง ใช้พละกำลังสติปัญญาในการที่จะเอา ความสำเร็จเข้ามาสู่ตัวคุณเอง แต่ไพ่ได้เตือนว่าระยะเวลาเนี้ยคุณคงต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวคราวจากคนที่ไม่ได้ติดต่อกันมานาน ซึ่งก็อาจจะเป็นข่าวคราวที่นำพาซึ่งความไม่สบายอกสบายใจมาสู่ตัวคุณ เช่นการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องอะไรแบบนี้ แต่คุณก็ยังนับว่าปัญหาต่างๆอ่ะมันก็จะคลี่คลายออกไปจากตัวคุณ เพราะว่าคุณก็ได้รับการดูแลคุ้มครองดวงชะตาจากเหล่าเทพเทวดา ในระยะนี้ ถ้าคุณมีเวลามีโอกาสก็หมั่นไปแวะเวียนสร้างบุญสร้างกุศลตามศาสนสถานที่คุณเคารพนับถือ เพื่อให้เกิดเป็นบุญกุศลหรือทานบารมีที่จะมาสนับสนุนตัวคุณเองให้ก้าวขึ้นสู่ความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองได้ การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ ก็เป็นความเชื่อที่มีสืบทอดกันมาหลายร้อยปี และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ การที่เราจะไปเชื่อถือในสิ่งใดๆ ก็ขอให้ท่านลองตรึกตรองดูให้ดีว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำพาซึ่งประโยชน์ ซึ่งความสุขเข้ามาสู่ตัวเรา อย่างแท้จริงหรือไม่อย่างไร ในการดูไพ่ยิปซี เราก็ดูในมุมมองของสิ่งดีๆ ที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็น แล้วมันสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของเรา ก็ลองนำไปปรับใช้ให้เกิดเป็นประโยชน์เป็นความสุขความเจริญแก่ชีวิต สิ่งใดที่ไพ่ได้ท้วงติงหรือเตือนให้เราระแวดระวัง ก็ลองพิจารณาดูอีกครั้งว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำพาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจปัญหาเพศภัยมาสู่ตัวเราอย่างไร เพื่อจะได้วางแนวทางในการที่จะแก้ไขหรือป้องกันเสียแต่เนิ่นๆ ชีวิตของคนเราก็ไม่แน่ไม่นอน บ้างก็เจอความทุกข์ บ้างก็เจอความสุข บางทีมีความสุขอยู่ดีๆ ก็เกิดความทุกข์กันแบบฉับพลัน
ด้านบน นะครับ ยังขาดกระเบื้องบนทำอีกเยอะนะครับยังขาดกระเบื้องปู
ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาท ก็ขอให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลและทานบารมีที่จะมาคอยช่วยหนุนนำและทุเลาเบาบางปัญหาอันเกิดจากเคราะห์กรรมที่ตามเข้ามาสู่ตัวเรา
แล้วก็ คุณ ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้าง
ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือกในการสวดท่อง เสริมสติ เสริมกำลังใจ และเสริมมงคลต่อตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย ตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเกิดเป็นลางดี หรือลางร้าย พร้อมการถอดรหัสเลขมงคล จากทางช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ และสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ ท่านก็สามารถที่จะย้อนกลับไปค้นดูคลิปเดิมๆที่ทางช่องได้ลงเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของสถานที่มู พระคาถาหรือว่าการทำนายฝันต่างๆ และท้ายนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ให้ช่วยชมโฆษณาจากผู้มีอุปการะคุณ เพื่อเป็นการสนับสนุนทางช่องกันด้วยนะครับ สำหรับปีมะเส็ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านประสบแต่โชคดีมีความสุขบังเกิดแต่โชคลาภกันยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ